ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งงัวครับ งัวของฟาร์มสุขพอไร่นาสวนผสมครับเลี้ยงแบบ ค้างคอกครับ ในพื้นที่2 งานครับประมาณครับล้อมไว้ครับ ล้อมด้วยไม้ไผ่ครับ ล้อมแบบค้างคอกครับยามฝนครับมื้อนี้ครับฝนตกลิ้นครับบ่ฮู้สิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังขึ้นมาครับ คิดได้ว่าเฟียงครับจำเป็นครับสำหรับงัว ยามหน้าฝนจั่งซี้ครับ มื้อนี้ฝนตกครับบ่ไปตัดหญ้าบ่ได้ครับแปลงหญ้าก็มีอยู่ครับ ครับ ฝนตกครับตกลิ้นครับ แม้นเราตัดมาให้มันก็กินบ่กินครับ มันก็จะดมสู่ๆอยู่นั่นแหละครับ ก็เลย มาเบิ่งครับขนาดเฟืองเก่าๆมันก็กินครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นแล้วครับ สำหรับงัวครับ เก็บเฟืองไว้ครับหน้าฝนจั่งซี้ครับลำบากอยู่ครับชาวเลี้ยงงัวทั้งหลาย ครับ งัว7-8 ตัวนี่เลี้ยงแบบขังคอกครับ ต้อง คอยหาหญ้าให้กินเอาครับพื้นที่จำกัดครับ ล้อมไว้ประมาณ2 งานนะครับ ลำบากอยู่ครับยามฝนพี่น้องชาวงัวทั้งหลาย ครับ ฝนตกลิ้นครับ มื้อนี้วันที่3 สิงหาครับ2565ครับ นี่ครับพื้นที่ location ครับ พิกัดอยู่ที่ อำเภอเพ็ญครับ จังหวัดอุดรธานีครับ นี่งัวน้อยตัวหนึ่งออกมานอนอยู่นี่ครับ แล้วก็ต้องดังไฟให้พร้อมครับงัวมีความจำเป็นครับมันต้องใช้ความอบอุ่นครับ สำหรับงัวครับ ต้องมีกองไฟแบบนี้ครับให้มันอุ่นครับเพราะว่างัวมันมัก แสงแดดครับ เมื่อใดที่ว่าฝนบ่ตกเราก็ต้อง ดังไฟให้งัวนำครับ เพื่อไล่แมลงให้พร้อมครับงัวมันต้องการความอบอุ่นจากแสงไฟครับแสงแดดครับ บ่คือควายครับ ควายนี่ มัก นอนน้ำนอนตมครับ แต่ว่างัวนี่ ต้องมักแสงแดดครับ เพื่อปรุงอาหารครับ ครับ ถามว่าเฟียงจำเป็นบ่สำหรับงัวครับยามชาวเลี้ยงงัวจำเป็นมากๆเลยครับต้องเก็บเฟียงไว้ครับเป็นโกดังเลยครับยามฝนจั่งซี้ครับ มันจะลำบากบ่ให้เราลำบากเกินไปครับ ขนาดเฟียงเก่าๆยังกินครับนี่ครับ ฝนตกรินบ่สามารถไปหาหญ้ามาให้ได้ครับ มันลำบากอยู่ครับ ชาวเลี้ยงงัวทั้งหลายครับ เสียงกบเสียงเขียดกำลังฮ้องครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ เบิ่งเอาครับ ฟ้ายังมืดๆ อยู่ครับ ยังจะตกอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงกว่าๆ แล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ